เรื่องที่กูทำกูไม่บอกแล้วถ้าเกิดว่ามันไปทำในห้องที่ทำงานแต่ผู้จัดการก็จะดันมาไล่ออกแล้วกูบอกว่ามันไม่ผิดถ้าเกิดว่ามึงไปทำทุจริตในห้อง
คนมาถามพาลงยันหินที่คุณในโลกอาหารพวกมึงก็ดูไอสัตว์คนมาดูแต่ว่าจะไม่คนมาถามอ่ะพวกมึงเรียกคนมาหามา
เฮ้ย P6 ช่วงนี้ชอบเพลงแนวอะไรนะ
อุ้ย
อุ้ยระวังนะครับ
ระวังระวัง
แบบแชร์
ฟังคานเยพี่ชาย
อ่า
คานเยเวส
ล่วงได้นะ เนี่ย
ได้หรอ
เย็นจะแชร์
แต่ว่าตอนนี้นะไอสัตว์พี่กูมาจากยุทธยาไม่ใช่บางระจันมากันมาเก่งดีปาเซ่พวกมึงก็รู้ด้วยไอสัตว์มึงมาได้เพราะว่าตอนนี้นะไอสัตว์เพราะว่าพวกกูจะแดกพวกมึงเป็นปา
มึงจะเจอน้ำมาจากยุทธยามึงเดินมาแบบไม่รู้ทางเลยกูบอกไปเลยว่าไม่ใช่บุรีแต่กูเตะหน้าหักห้ามไม่คุ้นทางบอกไปเลยว่ามึงจะ beat ไทยดีกว่า พี่โกลีเคยแรป beat ไทยไหมพี่
น่าสนใจ
ยังเหรอ
You wanna rap Thai beat?
ไม่ค่อยลองเดี๋ยวเดนิชพาไปหาว่าแบบโอบอมแปะ โอบอมแปะเราเฟี้ยวปะ
จัว
ไปบ้านกูดิมีแอร์
น่ะ
ข้างบนก็มี
แน่
ขึ้นไม่ได้นะ
เอ้ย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 อ่า อ่า
บอกให้เข้าใจว่ากูไปแล้วก็มา
มากูไม่มาหรอก
พวกมึงฟังแต่ก็ซา
มาตาดอก
มึงมีคุณแล้วก็ยา กูมีกัญชามึงก็รู้ว่ากูไม่มีเวลามึงก็รู้ว่าพวกกูทำมันแล้วมึงก็รู้ว่าเรากูตีลังกามึงก็รู้ดีว่าพวกกูมีบัญชาแต่ว่ากูมาบัญชาออกมาจากสวรรค์มึงก็รู้ดี
มาเจอกูวันนี้ไอ้แต่กูว่าไม่อยากจะคุยแล้วมาเสียเวลามาเจอกับมึงไม่เฮฮาโทษทีนะไอ้นุ้ยตอนนี้มันหมดเวลาแล้วไอ้ที่มาเจอกูนึกว่าไอ้สัตว์จะทุบคืนไม่ต่างอะไรหรอกกับคนในยุคมึง ถ้านี่ให้กูหาใครกูบอกกูเดินมาเฮฮามึงถามไปโยกนี่กูมาแรปแบบโปรฟิตกูอยู่โกลียังเพชรและพีซิกออกให้มึงดูดีนะไอ้ขี้หีโทษทีไอ้แต่กูโชว์วิถีและชีวิตออก
เวลามันค่า
หมดแล้ว
โกลีย
พวกกู ดูกัญชาอยู่กับพี่เพชรเย่มึงใจเย็นเย่
จะ毎日止まらない
โอ้
Yeah,
พอดีอ่ะ
これだけ止まる
เข้าไป
กูไปผับชวนเธอข้ามไป กลับห้องไปร้องก็อีใจ มี
เพราะอีตายมันแปลว่าเจ็บปวดและเจ็บเด็กมากกว่าแบบเจ็บหนวดออกมาแล้วก็เป็นบีบอยโทษทีไอ้สัตว์มีทอยมันจะเป็นลูกสาว
Mob yeah with the shop พวกมึงอะไอ้สัส Don't fuck with the rockstar พวกมึงควรจะหนีอ่ะ พวกมึงก๊อปปาเพราะว่าตอนนี้เว้ยไอ้สัสพวกมึงโดนกูช็อตนะ like a
เย็ดเธอจนหีแหกเย็ดจนกลายเป็นสีแสบ
original beat แล้วอ่ะ
ฮะ
beat แรกที่ผมแรปเลย beat เนี้ย
เดี๋ยวจะเลยหีแหกแล้วส่งเธอไปสีชาเธอก็รู้ดีถ้าเกิดวันนี้เธอเอาหีมาเธอก็จะได้หีพัง หีดำ
โกลีแรปมา
หีดำเย้
ดูไปที่สีมัน
โอเค let's go คีมังคีมังคีมัง俺がキーマン言葉吐いてどこまでかすお前の my life ならかましてみろ自慢の話嵐トークし俺はもう気にしない群馬大存在言葉も吐いた不幸は本体じゃディテール OK Yeah 分かってる言葉を吐くだけ俺なら言葉かき鳴らすどこまでいける分かりゃしねえお前のやり方で攻めるだけ。
โอเคพวกกูแรปกันอยู่บนเก้าอี้ยึดครองอาณาเขตเหมือนเป็นเจ้าที่มึงก็รู้ว่าพวกกูวิ่งมาเข้าที่มึงก็รู้ดีหน้ามึงจะได้เข้าตายพูดมานะไอสัตว์มึงยังไม่เข้าใจคำกูพูดจามากกว่ามึงจะไปเจอกูนะเว้ยไอสัตว์
ถ้าเกิดถึงอุปสรรคแน่นอนว่ากูหลบไปไม่สนว่ามันจะมากันเป็นอย่างไรโทษทีว่าแล้วกูมึงได้รางวัลเป็นขอบใจก็
มึงไม่มี
ที่เธอบานอยากจะเย็ดนี่เธอสนานเย็ดอาหารเย็ดเป็นอาหารเย็ดเธอสนาน
จะทำมุกจัดนะ
นี่เธอแหก นี่เธอแหกนี่เธอกว้างและผมแค่อยากเห็นที่เธอบ้าง
เมา วะ ไม่ไหววะ
นี่ตอนกูเรียนร้องเพลงกูเรียน
โอ้ขอดูกล้องอันนี้เท่าไหร่ครับ bro how much
Japan ครับ
ว้าวโอ้โห มันกันสั่นด้วยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบ
ลามา bro
เรียนรุ่นอะไรไปปะเนี่ย
เวฟเวิร์บอะไรก็ได้พี่ขอให้ตอนนี้
เวฟเลย
ทำไมอ่ะพี่มาก็ขับเวฟโอ้ นี่เห็นไหม
ว่าซีอ่ะ
อ่ะได้เดี๋ยว
จัดมาขับพีเอ็กเหรอ
ใช่พี่
ใช่เหรอวะ
เออพี่เคย
โจนะครับโจ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ロシア Friends Cooking the beat 時計の針は水に散る
กระปังบรู แล้วก็เราจะกินข้าวมันไก่นะคะ ถูเท
ゴリと YP
YP อยู่กับโกลี่
ゴリとヤンペ
ยังเพชรอยู่กับโกลี่
ねえ今日何したらいい
YP บอกโกลี่ให้มานี่
飛んでる間にできちゃう関係
เผื่อว่ามันจะ make money
福岡ジャパン
บวกกับแบงค์คไทยแลนด์ผสมกันคนละ country
แวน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 
ゴリと YP。
Let's eat. Let's dig in. Oh มีร้านนะ โอ้ย มีนะ
เออชิน
โอ้
ฮัลโหลชิน ยังไงบ้านเนี่ย นี่กูกำลังจะกินข้าวมันไก่กินข้าวเปล่า
เอาอะไรคะเอาอะไรคะ
เอาข้าวมันไก่เนื้อน่องสองจานครับอยู่
แล้วก็ข้าวมันไก่ ผสม
อ๋อ
ข้าวตอก
งั้นเป็นข้าวมันไก่เนื้อน่องจานเดียว
มีคือ ใช่
พิเศษธรรมดา
มันธรรมดาครับ
แล้วน้องธรรมดาแล้วก็อะไรคะ
ของผสมกัน
แล้วก็อันนี้ผสมกันครับ
ผสมเนื้ออะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
ผสมกันน่องธรรมดาจาน
ชิมโบอะไร
ชิน sleep wake up wake up now.
ซัพพลาย น่าจะโคกดีนะ อ่านี่อะไร何これชิม try อันนี้อะไร
แดงมะนาวโซดา
น่าอร่อยมากมาก
ゴリとYP
นี่พอ
ゴリとヤンペ
อ๋อ
ครับ
ねえ今日何したらいい
YP บอกโกลีให้มานี่
飛んでる間にできちゃう関係
เผื่อว่ามัน
Make money 福岡ジャパン
มานี่ บวกกับแบงค์คนไทยแลนด์ผสมกันคนละพันที่
อืม
ゴ リと YP。
so good
YP อยู่กับโกลี
ไทยนะ
เนี่ยขนมปังแล้วกัน
ใช่ครับน่าอร่อยมาก So big.
ชัวร์
これで40บาทはやばいっすね。